3 2 1 ตอนนี้ครับผมมาอยู่อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญเลยนะครับสำหรับวังเวียงนะครับนั่นก็คือบูลากูนแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่บูลากูน2นะครับ ก็มีกิจกรรมอย่างกระโดดน้ำมี zipline ด้วยตรงนู้นนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปกระโดดน้ำบนนู้นโชว์คุณผู้ชมสักหน่อยนะฮะไป เพื่อคุณผู้ชมเนี่ยนะเราก็ต้องมา test น้ำไปก่อนอุ้ยเย็นนะ ที่วังเวียงแห่งนี้เนี่ยมันเย็นจนวังเวงครับ อ่ะขอ GoPro หน่อยพี่มา GoPro ต้องเข้าแล้วรายการ ล็อกที่หน้าอีกที ไม่ใช่ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเสน่ห์ของบูรกูลแห่งนี้นะผมที่เห็นว่าน้ำเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีฟ้าแบบนี้เพราะว่าต้นน้ำมาจากบนภูเขานะฮะไหลผ่านลงมาเจอแร่ธาตุต่างๆก็ทำให้กลายเป็นสีนี้นะครับ วันนี้ผมจะกระโดดน้ำที่บูรกูลนะครับผมที่วังเวียงนะฮะ
สูงมาก มันสูงมากเลยอะมองจากข้างล่างนี่มันไม่สูงนะ พอเราขึ้นไปข้างบนมันสูงจะจัดเลยอะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งมันจัด
ไป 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 เร็ว <laughs> นี่ พาสาวชาวลาวกระโดดน้ำครับเขากลัวน้ำครับไม่กล้าลง มีเพื่อนเขาอยู่ข้างล่างลงไปหมดแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ มา มาเร็วเร็วมา กลัวเหรอ มาไม่ต้องกลัวพร้อมกัน3 2 1ไป ไป
ขอบใจหลายจ้า บอกหนูนานะครับว่าจริงๆแล้วผมทำไปเพราะ
นิ่มไหม
ฮะ
นิ่มไหม
ก็ได้อยู่เฮ้ยอะไรอ่ะ
3 2 1ไปครับเรากำลังข้ามสะพานแม่น้ำบูรกูลครับ เอาจริงๆนะ มันยากนะเว้ยมันไม่ง่ายนะคุณผู้ชมดูดิครับมันไม่ง่ายเด้อเอาจริงๆใครบอกง่ายเนี่ยมันไม่ง่ายเด้อ คุณผู้ชม ใครบอกมันง่าย มันไม่ง่าย ทำไมอ่ะ ทำไมคิดว่ามันง่ายอ่ะได้ คุณผู้ชม เราจะไปด้วยกันครับเราจะไปด้วยกันคุณผู้ชมเราจะไปด้วยกัน เราไปด้วยกันนะไม่ตกหรอกมันไม่มีใครตก มันไม่มีใครตกหรอกคุณผู้ชม มันไม่มีใครตกมันแค่ทรงตัวเอง จิบจอยครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำทำไม ประเด็นคือ นึกว่ามันง่าย มันไม่ง่ายเลย มันต้องวิ่งใช่ไหม ล่วงแล้ว ล่วงแล้ว เหนื่อย โอ้ย โอ้ย เออ ฮะ โอ้ยเหนื่อยเว้ย เอ้ย คานแล้วกูคานดีกว่า นักรบต้องมีบาดแผลคุณผู้ชม สงครามเนี่ยมันยังไม่จบอย่าเพิ่งมาส่งทหาร เอ้ย เฮ้ย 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 จะโยกทำไม คุณผู้ชม ศึกนี้มันหนักหนาเกินไป นักรบต้องมีบาดแผลคุณผู้ชม สงครามเนี่ยมันยังไม่จบอย่าเพิ่งมาส่งทหาร